ค่ะหมายเลข 47 นะคะ คุณธนาภรณ์ วงษ์ประเสริฐอายุ 22 ปีส่วนสัตว์ของเธอ 34 24 36 คุณแม่ประภาเป็นผู้ส่งประกวดค่ะ
47
47
โอ้ทานโทษ ขอโทษทีนะครับ 47 นะครับ คุณธนาภรณ์ วงษ์ประเสริฐครับ ต่อไปหมายเลข 69 ครับ คุณชนลดาที่นำเอาใหม่ไปให้กับนางงามท่านแรกดีไหมครับ เป็นคำถามเล็กๆน้อยๆคุณนวรัตน์ถามได้เลยครับบอกว่าออสตราดามุสบอกว่าโลกจะแตกในวันพรุ่งนี้คุณจะทำยังไง
ทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมานานค่ะ
อยากจะรู้
อยากจะทำทุกอย่างที่ให้เป็นความสุขของตัวเองค่ะ หลายอย่างค่ะ บอกไม่ได้
เป็นความสุขที่เก็บกดใช่ไหมครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าเกิดเราพรุ่งนี้โลกแตกเนี่ยเราจะอยู่คนที่เรารักไหม
อ๋อแน่นอนค่ะ
หมายเลข 47 ครับ คุณธนาภรณ์ วงษ์ประเสริฐครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลข 18 ค่ะชื่อคุณยา
หลายท่านเอาละครับน้องสาวน้องได้ ท่านผู้ใดเป็นกรรมการที่จะถามท่านครับ
นายแพทย์เทพเวช วิสิทธิ์
เอาละครับเอาละครับเจอเจ้าของแล้วถามเลยนะครับ
ขอถามว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ขอให้บวชทดแทนพระคุณ คุณจะตอบท่านว่าอย่างไรและถ้าคุณตอบว่าไม่คุณจะเหตุผลท่านอย่างไร
มันคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า ดิฉัน เปลี่ยนแปลงหมดทุกสิ่งทุกๆอย่างแล้วค่ะ แล้วก็แต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้เป็นแบบนี้ ถ้าเป็นผู้ชายจริงๆก็ต้องบวชให้ท่านอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงก็บวชชีได้ บวชพระไม่ได้ก็บวชชีแล้วนะครับเอาละครับนั่นคือคำตอบที่ตรงเป๋งตรงประเด็นเลยนะครับ
ให้ทั้งสองท่านเดินอีกสักครั้งนะครับเพื่อให้ได้เชียร์กันอีกสักครั้งครับ
หมายเลข18ครับขอเชิญแบงหน้าทั้งคู่เลยครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โพลีคลินิกนะครับให้เกียรติมอบรางวัลแก่ผู้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับและขอเรียนเชิญคุณไพรัตน์สุทธิธรรมรงสวัสดิ์นะครับนายกเมืองพัทยามอบ มงกุฎแล้วก็รางวัลแก่มิสทิฟฟานี่1998 ด้วยนะครับอันนี้ผมจะประกาศสำหรับผู้ที่ได้เป็นมิสทิฟฟานี่เท่านั้นนะครับส่วนที่ไม่ได้ประกาศชื่อนั่นก็คือได้รองอันดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มิสทิฟฟานี่ประจำปี 1998 ได้แก่ หมายเลข ได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลข 47 ครับ
ธนาภรณ์ วงษ์ประเสริฐค่ะ
และก็รองอันดับหนึ่งก็ได้แก่คุณยาดากวินทรัพย์นะครับขอเรียนเชิญคุณท่านนายกครับมอบให้กับมิสทิฟฟานี่นะครับ มงกุฎสำหรับมิสทิฟฟานี่ไปกลางเวทีหน่อยได้ไหมครับผมว่ารู้สึกจะไกลไปนิดนึงขอเชิญทางกลางเวทีเลยครับ ครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกท่านด้วยนะครับหลังจากเสร็จสิ้นการประกวดแล้วนะครับขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการและทุกท่านและมิสทิฟฟานี่พร้อมรองทั้งสี่ท่านถ่ายภาพเพื่อเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับและสำหรับการประกวด Amazing Miss Tiffany Contest 1998 ในครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนทุกท่านในครั้งนี้ด้วยนะครับได้แก่ประตูน้ำโพลีคลินิกเซ็นทรัลเจมส์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัดโรงแรมดุสิตรีสอร์ทพัทยาโรงแรมทาวน์อินทาวน์พัทยานะครับโรงแรมอามาลีออคิดรีสอร์ทโรงแรมวูดแลนด์รีสอร์ทนิวสตาร์คาราโอเกะและก็ภัตตาคารฮันนี่นะครับภัตตาคาร อาคามองนะครับครับขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับพบกันใหม่ในการประกวดครั้งต่อไปในปี 1999 สวัสดีทุกคนครับราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะขอให้ทุกท่านนอนฝันหวานค่ะ
ขอให้นางงาม
ต่างคนต่างฝัน สักวันฉันจะเป็นดาว โดดเด่นสกาว สดใสงดงามล้ำค่า ต่างคนต่างฝัน สักวันฉันจะไขว่คว้า โชมงามสง่าเกียรติสูงค่า Miss Tiffany Miss Tiffany
ดาวดวงนี้นั้นมีคนปรารถนา อยากเอื้อมไปคว้า ได้มาเป็นความภูมิใจ ดาวดวงนี้ราวกับมณีสวยเลิศวิไล ใครได้ไปครอบครองเป็นต้องเด่นดัง
บนเส้นทางนี้ มีคุณค่าสูงส่ง มุ่งจากจรรโลงส่งเสริมวัฒนธรรมไทย เกื้อกูลสังคมปลูกฝังความมีน้ำใจ เจียระไนเพชรไว้ เป็นหนึ่ง Miss Tiffany โปรดยอมรับในความเป็นเรากลุ่มดาวดวงนี้ โปรดยอมรับในความเป็นเรากลุ่มดาวดวงนี้ ต่างคนต่างฝัน สักวันฉันจะเป็นดาว